สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
นำเสนอบ้านเดี่ยวชั้นเดียวให้ชมนะคะ แปลงนี้นะคะ ราคาหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาททุกท่านค่าโอนคนละครึ่งนะคะ บ้านพร้อมที่ดินขนาด สองร้อยสี่สิบสอง ตารางวาค่ะ สามารถรีโนเวทใหม่กันได้ตามชอบเลยนะคะทุกท่านเป็นบ้านมือสองก็จะมีอายุกันหน่อยนะคะ ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะ เป็นที่ดินโฉนดนสสี่จคุดแดงนะคะ อยู่ติดทางสาธารณประโยชน์ค่ะ อยู่บ้านโนนสำราญนะคะ อยู่ใกล้กับศาลากลางมหาสารคามห่างเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้น สนใจหรือว่าอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามกำลังมองหาซื้อบ้านและที่ดินอยู่นะคะ หลังนี้นะคะ เป็นบ้านพร้อมที่ดินค่ะทุกท่านและอยู่ไม่ไกลจากความเจริญนะคะ อยู่ใกล้ศาลากลางเลยด้วยนะคะทำเลแบบดีแบบนี้นะคะ จะซื้อไว้สำหรับเก็งกำไรก็ได้ค่ะ ไว้อยู่อาศัยก็เรียกว่าทำเลดีนะคะ สนใจนัดชมพื้นที่หรือสอบถามเพิ่มเติมท่านติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป เพื่อคุยกับผู้ขายนะคะ ซึ่ง JK โนเพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นเท่านั้น สวัสดีค่ะ